สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งการดูดวงนะคะ Angela กับ Tarot 3855 นะคะ ช่องนี้นะคะ ดูดวงด้วยจิตวิญญาณจิตสัมผัสนะคะ และก็ intuition นะคะนำเอากฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ วันนี้ จะมาทำหัวข้อเรื่องนะคะรักสามเส้าเราสามคนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ดูซิว่า เป็นพลังงานของใครนะคะจะทำเป็นคลิป random นะคะ ตามที่คุณขอมานะคะ มาดามมือจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ดูที่มือนะคะ ดูที่ความสามารถนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นคลิป random นะคะ แล้วก็เราทำเป็น Timeless ก็แล้วกันนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนธันวานี้ ณวันที่คุณเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ยาวไปถึงนะคะ3เดือน6เดือนถึง ปลายปี 2564 นี้เลยนะคะ แล้วก็ไปถึง อีก 6 เดือนของปี 2565 เราดูกันแบบนี้ยาวๆดีไหมคะ เพราะว่าเป็นไพ่ random นะคะ พลังงานของไพ่เนี่ย เป็นไพ่ Major Arcana ด้วยนะคะ แล้วก็มาดามนะคะ ได้นำเอาไพ่ The Key ของท่านอาจารย์ชัญญามา ผนวกแล้วก็รวมกับไพ่ Rider Waite นะคะ เป็นไพ่24นั่นเองนะคะ ใช้ไพ่ Oracle ด้วยนะคะ เนื่องมาจากเป็นไพ่ของความรักนะคะ ถ้าเช่นนั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะEnergy ที่เปิดไว้ก่อน ขออนุญาตเปิดไพ่ The Key ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามาดามศึกษามาประมาณ 1 เดือนนะคะ ซ้ำๆไปย้ำมาเพราะว่าไพ่ของท่านอาจารย์เนี่ยนะคะ อาจารย์ชัญญามี 98 ใบนะคะ ต้องใช้นะคะ จิตสัมผัสเข้าไปอ่านให้ลึกเลยนะคะ เป็นไพ่ที่แบบน่าสนุกมากนะคะ อ่านแล้วสนุกนะคะ ติดใจค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ไพ่ชุด Rider Waite ผสมด้วยสัก2 สำรับ แล้วก็ไพ่ Oracle ความรักนะคะ เรามาอ่านกันเลยนะคะ เป็นพลังงานทั่วไปนะคะ ถ้าใครฟังใครเข้ามารับฟังรับชมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีนะคะ มาดามเปิดไพ่ The Key ไว้ 10 ใบแล้วนะคะ เป็น energy ของรักสามเส้าเราสามคน ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เกิดราศีใดวันใดอะไรเช่นไรอย่างไรใช้ได้หมดเลยนะคะ ลองมาปรับฟังดูนะคะว่ามันใช่ energy ของเราหรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ ก็ฟังแล้วอย่าอิน ฟังแล้วอย่าเอาไป คิดหรือวิตกกังวลอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ให้ถือซะว่าเข้ามารับฟังกันเล่นๆนะคะ เพราะว่านี่มันก็ช่วงจะปีใหม่แล้วนะคะ เรามีอะไรก็เกิด คลิปของมาดามเนี่ยไปตรงใจไปถูกจริตกับใครเข้าก็เอาไปปรับใช้แล้วก็ไปฟังดู แล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกศีลธรรมผิดศีลธรรมอะไรประมาณไหนนะคะ เพราะอันนี้ก็เป็นเรื่องของไพ่นั่นเองนะคะ เป็นเรื่องของ ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นะคะ เรา ไม่ต้องไปยึดนะคะการอ่านไพ่เป็นพลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะอย่าเอาไปตัดสินอะไรใดๆในชีวิตของคุณค่ะเราจะมาเริ่มต้นนะคะเปิดไพ่ The Key 10 ใบนะคะไพ่สวยงามมากเห็นไหมคะนี่มีกุญแจด้วย สุดยอดค่ะชอบมากนะคะอ่านแล้วติดใจค่ะ มาดามศึกษาแล้วก็เอาความรู้นะคะมาแบ่งปันผู้คนแบบนี้นะคะโอเคค่ะเจ้าชะตานะคะที่เข้ามาฟังนะคะคุณจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีปรับใช้กันเอาเองนะคะคุณเป็นฝ่ายไหนคุณจะเป็นฝ่าย บ้านใหญ่หรือบ้านเล็กคุณจะเป็นกิ๊กเป็นชู้กับใครก็แล้วแต่นะคะอันนี้เป็นพลังงานแรนดอมนะคะไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเอาเป็นว่าหัวข้อเรื่องก็คือรักสามเส้าเราสามคนนะคะ รักล้วนๆแต่ป่วนน่าดู <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะคะมาดามจะตั้งชื่อแบบนี้นะคะใบแรกที่เปิดมานะคะ เจ้าชะตาได้นี่เลยนะคะหมายเลขที่13ค่ะแล้วก็หมายเลข68 79นะคะโอเคอ่านไปเรื่อยๆเลยนะคะประมาณนี้นะคะ หมายเลข13บอกอะไรเอ่ยเห็นไหมคะมันก็เห็นชัดอยู่แล้วนะคะว่า บ่งชี้ชัดแล้วว่า เป็นลักษณะของรักสามเส้าแน่นอนชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอนนะคะ คือว่าเห็นเทียนไหมคะเห็นเทียนสองเล่มนี้ไหมคะดำกับขาวนะคะ นะคะก็คือว่าเรามีปัญหานะคะเรื่องคำพูดกันไม่สามารถยุติอะไรลงได้เลยเรื่องนี้มันยาวมาแล้วนะคะคนที่เข้ามามี energy และมีพลังงานของไพ่กองนี้คลิปนี้นะคะฟังดูนะคะแล้วดูซิว่าใช่เราไหมหนออย่าไปคิดอย่าไปวิตกค่ะฟังไว้เป็นเขา ขำๆเหมือนกับว่ามาให้มาดามแองเจิ้ลเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟังแล้วกันนะคะเป็นนิทานนะคะช่วงสิ้นปีนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดเนาะโอเคฟังนิทานนะคะให้มาดามเล่าให้ฟังค่ะโอเค ไปต่อค่ะเรื่องมันจะยุติลงได้ไหมเนาะบางสิ่งบางอย่างอาจไม่ยุตินะคะมันเกี่ยวเนื่องกับการนะคะ เริ่มต้นนะคะมีเห็นเทียนสีขาวนี่ไหมคะสีขาวและสีดำนะคะมันมีจุดเริ่มต้นแล้วมันก็ต้องมีจุดจบเอ๊ะมันจะจบลงได้ยังไงล่ะในว่ามันเป็นรักสามเส้า นะคะ มันเกี่ยวเนื่องนะคะไป พูดถึงเรื่องของการเดี๋ยวเราจะเอาไพ่มาผนวกรวมกันกับไพ่ไรเดอร์เวทด้วยนะคะ มันพูดไปแล้วนะคะมันจะมีการเกี่ยวข้องกับการทำแท้งด้วยนะคุณขา เรื่องของ หากenergy ท่านที่เป็นสุภาพสตรีหรือว่าท่านสุภาพบุรุษที่มาฟังให้แฟนหรือว่าอะไรยังไงก็ช่างค่ะคนรู้จักนะคะ ลองมาใช้ดู นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาการทำแท้งด้วยนะคะผู้หญิงหรือว่าท่านผู้ชาย ที่พาผู้หญิงไปทำแท้งหรือตัวคุณทำแท้งเองหรืออะไรนี้คะเห็นไหมคะมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็มีการ ดับด้วยเห็นไหมคะคือเรื่องมันไม่จบอ่ะมันไปต่อค่ะเราอ่านไพ่ใบต่อไปเลยนะคะใบที่68เห็นคุณเห็นไหมคะ หัวข้อเรื่องมันก็บอกชัดๆนะคะว่ารักสามเศร้าเราสามคนนะคะก่อนที่มาดามจะเปิดไพ่เนี่ยนะคะมาดามอธิษฐานจิตเลยว่าเราจะทำหัวข้อเรื่องอะไรแล้วไพ่มันออกมาตามนี้เลยนะคะเนี่ยไพ่ The Key นะคะเป็นไพ่ที่แม่นยำที่สุดเลยของท่านอาจารย์ชัญญาค่ะนี่นะคะ เห็นครอบครัวที่แตกร้าวไหมคะอยู่เพื่อลูกจำใจที่จะต้องอยู่นะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายจูงมือกันแต่ไม่มองหน้ากันนะคะต้องรับผิดชอบในส่วนที่เป็นครอบครัว อาจจะไม่ใช่ครอบครัวคือความรักไม่มีให้กันแล้วต่างคนต่างเห็นไหมคะจูงมือเด็กเอาไว้คนหนึ่งนะคะ อยู่เพราะโซ่ทองเส้นนี้นี่เองเห็นไหมคะคุณขานี่มันเป็นลักษณะแบบนี้เองนะคะใบที่68ไหนเรามาดูรายละเอียดกันต่อซิว่ามันประมาณไหนเนาะทำไมต้องอยู่เพื่อลูกทำไมฉันจะต้องทำแบบนี้ด้วยทำไมฉัน ต้องอยู่เพื่อลูกด้วยหรอเอ๊ะ แล้วความสุขของฉันล่ะมันอยู่ตรงไหน ฉันอยากจะมีความสุขกับเขาบ้างอ่ะ ก็เรายังมีบ่วงซึ่งกันและกันคุณคะหมายเลข68นะคะครอบครัวที่แตกแยกนะคะเห็นได้ชัดเลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของงานนะคะมันก็เหมือนกับว่าเจ้านายไม่รักเจ้านายไม่ใส่ใจแต่ว่าเราดูเรื่องความรักอยู่นะคะ ความรักที่ไม่ใส่ใจกันไม่ดูแลกันนะคะเป็นความรักที่เห็นแก่ตัวนะคะคุณอาจคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะมีบ้านที่2บ้านที่3ก็แล้วแต่คุณอาจจะมีกิ๊กมีชู้ก็แล้วแต่นะคะคุณอาจจะเป็นตัวจริงหรือคุณอาจจะเป็น คนบ้านเล็กคุณเป็นคนบ้านใหญ่ลองปรับใช้กันดูประมาณนี้นะคะมองหาแต่ผลประโยชน์นะคะ ไม่เคยคิดดูแลซึ่งกันและกันนะคะแต่จำใจต้องอยู่นะคะเหมือนกับว่าอะไรคะรักนี้นะคะรักล้วนๆแต่ป่วนจิตเห็นไหมคะคุณคะ เพื่อเด็กเห็นไหมคะมีเด็กคนหนึ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมคะก็คือเป็นความรักที่ผ่านการ ไม่ได้ผ่านการเยียวยานั่นเองก็คือเรารักกันเพราะอุบัติเหตุเรารักกันเพราะว่าเธอไม่ใช่ของฉันฉันไม่ใช่ของเธอแต่เรา มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีเด็กอยู่ตรงกลางนะคะครอบครัวนี้อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็ไม่คุณก็เขาละค่ะที่ไปมีกิ๊กมีชู้ไปมีบ้านเล็กบ้านใหญ่อยู่ข้างนอกอ่ะเราไปต่อนะคะพลังงานของไพ่ใบที่79โอ้ไพ่ยิ่งอ่านยิ่งสนุกกับคุณขาใบที่79ว่าอย่างไรเช่นไรเห็นไหมคะเห็น เหมือนกับอยู่ในป่าช้าเห็นไหมคะ มันรู้สึกว่ามันเงียบเหงาวังเวงนะคะ ชีวิตนี้มันเป็นยังไงเนาะ คุณดูสิ พระจันทร์ที่หม่นหมองเห็นไหมคะแล้วก็เหมือนอยู่ในป่าช้านะคะเหงาแล้วก็เดียวดายเหลือเกินนะคะคุณคะ การจบยุติเพื่อเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะเหมือนกับไพ่ The Death อะคล้ายๆไพ่ The Death เนาะแต่อันนี้เป็นไพ่ เป็น Oracle The Oracle The Key นะคะมันก็มีให้เราอ่านหน้าไพ่ได้หลากหลายมากๆเลยสุดยอดเลยค่ะนะคะ ความทับซ้อนความลึกลับนะคะมันเกิดขึ้นนะคะโดดเดี่ยวอ้างว้างคนที่เข้ามาชมนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือคุณจะเป็นตัวปลอมหรือคุณจะเป็นกิ๊กหรือคุณจะเป็นบ้านใหญ่บ้านเล็กก็ตามที่รู้พลังงานของคุณตอนนี้คุณเหงาค่ะ คุณเหงาแล้วโหมันเหงาเหลือเกินค่ะมาดามขาเราจะไปบอกใครได้คะ ก็เดี๋ยวสิ ใช้ความสันโดษของคุณนะคะ คิดค่ะใช้ความคิดดูสิเดี๋ยวไพ่จะไปยังไงต่อนะคะ ไปต่อด้วยใบที่64กันเลยเรานะคะถ้ามันเหงานักมันเดียวดายนักไหนดูใบที่64ประกาศนะคะเชิญชวนนะคะอันนี้นะคะถ้าเป็นไพ่การงานก็เกี่ยวกับเรื่องของการ อยู่ในกลุ่มคนหมู่มากอยู่ในสังคมที่คบหากับคนมากมายนะคะแต่อันนี้เราเปิดไพ่ของความรักเนาะความรักนี่ไม่ชัดเจนนะคะอยู่ในชุมชนมีการสื่อสารนะคะคุณระวังนะคะเรื่องของคุณอาจถูกเปิดเผยอาจแดงขึ้นมาคุณขาบ้านใหญ่อาจจะรู้หรือว่า คุณที่เป็นบ้านใหญ่เนี่ยไปรู้ความลับอะไรของสามีหรือของภรรยาคุณเขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะ มันคบซ้อนคบซับซ้อนวนไปวนมาเราดูสิคะเอาไปต่อที่ใบที่47กันเลยค่ะนั่นใบที่64นะการคุณระวังจะถูกเปิดโปงนะคะคุณขาระวังกันให้ดีๆด้วยนะคะถ้าเกิดบ้านใหญ่จับได้หรือบ้านเล็กคุณเป็นบ้านใหญ่คุณรู้นะคะให้เงียบๆไว้ก่อนนะคะเรามาดูใบที่47ต่อไปนะคะความไม่เข้าใจมันเกิดขึ้นเห็นไหมคะอ้าวคนที่เข้ามาชมเนี่ยคุณอาจจะเป็นบ้านใหญ่ก็ได้นะคะแล้วคุณไปจับโป๊ะแตกเขาได้นะสามีคุณหรือภรรยาคุณอะปันใจให้คนนอกบ้านอ้าวมันมีมือที่สามแล้วนี่หว่ารักสามเส้า เรากี่คนดีล่ะ ในเมื่อเขาไม่รับผิดชอบเราจะยังอยู่ไหวไหมเนี่ยคุณขาไม่รักไม่ดูแลกันนะคะ ต้องจำใจกันอยู่กันไปเนี่ย มันเบื่อหน่ายเต็มทนคุณดูสิคะ นอนเตียงเดียวกันแต่เดี๋ยวก็ต้องหันหลังให้กันคุณดูนะคะ ต้องมาอยู่รวมกันเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องมีความรับผิดชอบอะไรที่ร่วมกันอยู่เดี๋ยวเรามาดูที่ความรับผิดชอบอะไรเดี๋ยวไพ่จะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆนะคะใบที่43คุณดูสิชัดเจนไหมคะรักสามเส้าเราสามคนคุณดูสิถ้าคุณเป็นกิ๊กคุณก็แอบดูถ้าคุณเป็นบ้านใหญ่ก็แสดงว่าคุณส่งนักสืบสะกดรอยตามสามีคุณภรรยาคุณแฟนคุณดูสิมันไปทำอะไรวะทำไมมันกลับบ้านไม่เป็นเวลาเลยฟังมาดามเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะคะไพ่เล่าเรื่องให้คุณฟังค่ะเอาไปที่เบอร์82เลยคุณดูสิหมายเลขที่82นะคะโอ้โหมันเก่าเลยล่ะก็อยู่กับบ้านยายอยู่กับคนนี้ก็บอกกับคนนี้ว่า ฉันเลือกเธอนะ คนที่บ้านฉันนะมันเก่ามันโบราณแล้วนะ มัน ยังไงฉันก็ไม่เอาเขาลักษณะแบบนี้คืออยู่กับใครคะลิ้นมันก็มีหลายแฉกนะปิ้นป้อนไปเรื่อยเลยค่ะผู้ชายเนาะหรือผู้หญิงก็ได้ค่ะไม่ใช่ว่าเราจะไปโจมตีท่านสุภาพบุรุษอย่างเดียวนะคะผู้หญิงก็เจ้าชู้เป็นนะคะคุณขาเสร็จแล้วเนี่ยทำไมมันมีใบที่46ออกมาเอาเดี๋ยวมันจะมีข่าวดีละสินะคะเดี๋ยวเราให้ไพ่ ไรเดอร์เวทมาขยายกันใบที่46นะคะมี3ถ้วยเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้นะคะ สังสรรค์ดีกว่าทิ้งพลังงานทิ้ง energy นะคะนี่ใกล้ปีใหม่ละเอาละมึงจะไปมีชู้มีกิ๊กที่ไหนเรื่องของมึงเลย กูก็อยู่ของกูแบบนี้แหละเอาเดี๋ยวกลับมาคุยกันได้คุณขา ตอนนี้นะคะขอเวลาไป ปลีกเวลาวิเวกไปอยู่กับเพื่อนฝูงบ้างดีกว่านะคะเพื่อนคุณช่วยได้ค่ะคุณขาลองคุยกับเพื่อนดูนะ ไปสังสรรค์นะคะ กลับมาก็อยู่คนเดียวอีกอยู่ดีเลยว่าเนาะอ่ะไหนมาดูใบต่อไปเลยค่ะใบที่41ว่าอย่างไรเนี่ย จงทำตัวให้เป็นนักเดินทางคุณขาใบที่41นะคะไม่ต้องไปยึดติดอยู่กับใครค่ะในเมื่อเขาเจ้าชู้ได้เราก็ทำได้นี่มาดามไม่ได้สอนให้ใครเจ้าชู้เด้อคุณขาเราเรื่องให้ฟังเฉยๆเพราะไพ่ออกมาเนี่ยมันล้อกันหมดทั้ง10ใบเลยคุณขา เราจะเจอสิ่งใหม่ๆคุณคะถ้าเราเอาตัวเองให้หลุดออกมานะคะคุณคะรักสามเศร้าเราสามคนฉันไม่เอาละฉันเปิดใจหาคนใหม่ดีกว่า นะอย่าไปฟังดูแล้วนะเข้ามาฟังแล้วโอ้โหมาดามสอนให้ฉันมีคนใหม่หรือเปล่าคุณขาอันนี้มันเป็นเรื่องของกรรมกำหนดนะคุณขาไม่ใช่ว่าเรามีกรรมอะไรมากมายหรอกค่ะ มันกรรมมันแปลว่าการกระทำมันขึ้นอยู่ที่การกระทำของตัวเราและก็คู่ของเราคนที่เราคบอยู่นะคะ ดูสำรวจตัวเองดูซิว่าคบกันได้ไหมเราพอจะคุยกันได้ไหมปรับตัวเข้าหากันค่ะเพราะว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะคุณขา นะ เอาตามนั้นเลยค่ะจงรักตัวเองให้มากที่สุดค่ะคู่ของเราจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขาเถอะ ตัวเรานะคะบริหาร อารมณ์ใจของเราให้ดีนะคะเลือกให้ถูกทางนะคะที่รู้ๆนะคะเราต้องรักตัวเราเองก่อนคุณรู้ไหมเห็นไหมคะการเปิดใจใหม่เห็นไหมคะ ดูสิ พบเจอสิ่งใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆคนใหม่ๆเดี๋ยวมันต้องมีเข้ามาค่ะใกล้ปีใหม่แล้วคุณคะอะไรที่ไม่ใช่เอาทิ้งไปซะคุณนะคะแล้วดูสิใบที่70นี่มันแปลว่าอะไรคะ เชื่อในศักยภาพของตัวคุณนะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะคะคุณขาศักยภาพของคุณมาเต็มแบบนี้ ใบที่70นี่สุดยอดอ่ะคุณดูสิ ใบที่70บอกมาเลยนะคะ ฉันจะไม่แบกภาระอะไรอีกแล้วนะคะเดินบนกระไดนี่บนชิงช้าแบบนี้คุณนะคะฉันจะไม่ต้องการแบกภาระอะไรแล้วนะคะ เอาความเป็นผู้นำของคุณนะคะคุณเป็นผู้นำสูงนะไม่ว่าคุณจะนำครอบครัวหรือว่านำตัวเองนะคะหากคุณยืนไม่ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะหยิบความ มีศักยภาพของตัวคุณนะคะความเฉลียวฉลาดของคุณนะคะ ก้าวออกมาให้พ้นจากคำว่ารักสามเศร้าเราสามคนให้ได้คุณคะ มันจะจบปะเนี่ยมาดามคะสิ้นปีนี้มันคงไม่จบแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยไพ่ มีออราเคิลความรักด้วยนะคะแล้วก็ยังมีพลังงานของไพ่ ไรเดอร์เวทด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอดทนพยายามต่อสู้เห็นไหมคะ ไพ่เบอร์ที่70อดทนพยายามต่อสู้ค่ะมันจะจบได้ยังไงล่ะ จบไม่ได้ค่ะ จบไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไพ่เราไปต่อค่ะแต่ว่านะคะ ความภาคเพียรมานะบากบั่นของคุณมีหรือมันจะไม่จบนะคะถึงจะจบไม่สวยในสิ้นปีนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปอีกนะคะ3 เดือน 6 เดือนข้างหน้าเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ ไพ่ The Key ใบที่70นะจ๊ะมาไขความลับกันต่อเถิดนะคะเห็นไหมคะ โอเค ข้ามให้ผ่านอุปสรรคนะคะคุณขาคนที่เป็นเจ้าของ Energy กองนี้นะคะคุณต้องข้ามให้ผ่านอุปสรรคนั้นๆให้ได้นะคะคุณขามาเดี๋ยวมาดามมาเปิดไพ่ Rider Waite กันต่อนะว่าเป็นยังไงต่อ มาค่ะ ขยายมาเลย ความรักของเรานะคะรักสามเส้าเราสามคนนะรักล้วนๆป่วนจิตขนาดนี้นะคะ เขาจะเลือกใครใครจะเลือกเราและเราจะเลือกใครอ่ะ ว่าอย่างไรเอ่ย มาค่ะ แปดไม้เท้าความสัมพันธ์ไปต่อนะคะยังคงไปกันแบบนี้ต่อนะคะคุณขานะคะยังคงไปกันแบบนี้ต่อเลยนะคะไพ่มันจะล้อกันแบบนี้เลยนะคะเล่าเรื่องได้เป็นฉากๆนะคะคนมันมีความรักนะคะฉันหลงรักไปแล้วฉันรักเขาไปแล้วเขารักฉันเต็มที่แปดไม้เท้านะคะ ตามด้วยคิงถือถ้วยนะคะเป็นนักรักคุณคือนักรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะเจ้าของ energy นี้พลังงานนี้นะขออนุญาตเปิดไพ่ทับกันแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าไพ่มันสัมพันธ์กันตลอดค่ะอันนั้นเป็นไพ่ของเจ้าชะตานะคะ The Key นะคะเห็นไหมคะความสัมพันธ์ไปต่อสองไม้เท้าค่ะ คุณยังต้องไปกันต่อนะคะรักสามเส้าเราสามคนจะแบกกันไปแบบนี้ละสามคนสี่คนสี่เส้าห้าเส้าก็เอาให้มันรู้ไปนะคะอ่ะคุณขา อีกฝ่ายหนึ่งยื่นข้อเสนอมาแล้วสองไม้เท้านะคะความรักไปต่อตามด้วยสองดาบต้องเลือกแล้ว โอ้โหอีกฝ่ายหนึ่งยื่นมาแล้วค่ะจะเป็นบ้านเล็กบ้านใหญ่หรือตัวคุณเองจะต้องเลือกแล้วนะคะเลือกใครดีล่ะ อ่ะพายเปิดไปเรื่อยๆเลยค่ะ The Devil คุณไหมคะคุณดูสิ The Devil ออกมาแบบนี้ค่ะไม่เลิก ฮะบอ ฉันเลิกบ่ได้เพลงอะไรเนี่ยเพลงนี้ที่กำลังฮิตเนาะ <laughs> มาดามร้องไม่เป็นละค่ะนะคะ ไม่เลิกค่ะ ถึงรู้ว่ามันเจ็บฉันก็ไม่เลิกนะคะใครจะไปเป็นชู้กับใครก็ช่างแต่ฉันรักเธอเธอก็รักฉันฉันรู้คุณดูสิเพราะฉะนั้นนะคะ ให้โอกาสตัวเองให้โอกาสคู่ของคุณให้โอกาสเบอร์ที่3นะคะคุณจะเป็นเบอร์2หรือเบอร์3หรือเบอร์1แล้วแต่เลยนะคะ เป็น The Devil เป็น6ดาบคุณเอ้ยนี่นะ อ่ะคุณขาในที่นี้นะคะ Energy นะคะอาจจะเป็นรักทางไกลรักทางเลือกนะคะหรือเป็นชาวต่างชาติ The Chariot ออกมาแบบนี้นะคะคุณยังต้องควบม้าไปด้วยกันขี่รถไปด้วยกันยังมีการแข่งขันเกิดขึ้นต่อไปคุณขาอ่ะใครจะชนะเนี่ย10ดาบออกมาเลยค่ะกูปวดหัวเลยนะคะปวดหัวเลยค่ะ10ดาบค่ะอ่ะไพ่ Rider Waite มันไม่ได้ย้อนแย้งเลยกับไพ่ The Key ชุด The Key ของอาจารย์ชัญญานะคะ ไปกันได้สวยมากนะคะ8ไม้เท้านะคะ King ถือถ้วย2ไม้เท้า2ดาบต้องเลือกค่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยื่นข้อเสนอมาแล้วว่าต้องเลือกผลที่สุดมันก็เลือกไม่ได้ค่ะรักครั้งนี้ยังต้องไปต่อคุณขาใครที่เป็นเจ้าของ energy นะคะ The Devil ออกมาว่าฉันรักเขามากเขาก็รักฉันมากนะคะไม่ว่าเขาจะมีบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ไม่ว่าฉันจะเป็นบ้านเล็ก ฉันก็จะหน้าด้านอยู่มันไปแบบนี้ <laughs> เราขอประทานโทษใช้คำพูดแบบนี้เอาสนุกสนุกเข้าไว้นะคะเอาคุณขาใครจะพาใครไปเที่ยวนะคะหรือคุณจะพาคุณไปเที่ยวก็ได้นะคะหรือคุณที่เป็นคนโสดที่ไปแอบรักแอบชอบเขานะคะคุณขาแต่ energy กองนี้มันเป็นรักสามเศร้าเพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่คนโสดแน่นอนนะคะคุณดูสิการแข่งขันยังคงมีต่อไปด้วย Chariot นะคะถ้าหากว่าฉันไปชอบฝรั่งคนนี้นะคะเขามีบ้านใหญ่บ้านใหญ่เขาก็อยู่ที่เมืองนอกเนี่ยตัวฉันเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าตัวหรืออะไรก็ช่างนะคะที่เป็น energy แบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้นะคะรู้ก็รู้ค่ะเขายังมีการส่งเสียแบ่งปันพอแล้วฉันไม่สนใจแต่คุณให้ระวังไว้นิดนะคะอาการเครียดโรคเครียดมันจะถามหาเอาโรคเครียดมาทำไมเนี่ยถามหน่อยสิคะเดี๋ยวมาเปิดดูไพ่ คำแนะนำให้กันหน่อยนะคะ โรคเครียดมาทำไม ก็มันก็เห็นชัดอยู่แล้วนะคะคุณขา หากว่าคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะแล้วเอาไว้ไม่ได้เนี่ยนะคะคุณขาไม่แนะนำให้ทำแท้งนะคุณขาเพราะนี่มันเป็นเรื่องของการทำแท้งเกิดขึ้นคุณให้เก็บรักษาไว้ดีๆนะคะ เรา ใครที่เคยผ่านการทำแท้งหรือว่าคิดที่จะทำแท้งคุณขา เด็กสักคนหนึ่งชีวิตทั้งชีวิตนะคะเก็บไว้เถอะนะคุณขาไม่ได้แนะนำในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะแต่ว่ามันจะไม่เป็นการผิดศีลอ่ะมาดามพูดกันแบบนี้เลยนะคะเราเป็นคนพุทธนะอย่าชีวิตใครใครเขาก็รักนะคะคุณขา เด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่บริสุทธิ์คุณขาคิดให้ดีๆนะคะถ้าหากคุณไม่ท้องคุณไม่ใช่ energy นี้นะคะพลังงานนี้ไม่ใช่ของคุณก็ผ่านไปนะคะมาดามขอคอมเมนต์ที่น่ารักขอคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะเพราะว่าเป็น energy โดยรวมมาดามอ่าน energy โดยรวมของคนทั่วไปนะคะได้หมดเลยคุณขาเป็นไพ่ random ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอ่ะดูสิ Justice ออกมานะคะ มาดามในเมื่อจะต้องเลือก2ดาบ อีกคนนึงบอกว่าไปอยู่ต่อ ก็ยังสร้างอาณาจักรแห่งรักต่อไปอีกคนบอกว่าไม่เอาฉันต้องเลือกฉันต้องให้เขาเลือกมันจะเลือกได้หรืออ่ะ The Justice ออกมาเตือนแล้วนะคะคุณขา อ่ะ The Justice ออกมาเตือนแบบนี้นะเราดูกันตรงนี้ค่ะมองเห็นไพ่กันไหมคะเนี่ย นะมองไม่เห็นเนาะ The Justice ออกมาเตือนนะก็เปิดทำซับกันไปเลย The Justice บอกว่า เลือกใคร เรื่องมันจะแดงขึ้นมาเห็นไหมคะเรื่องมันจะแดงขึ้นมานี่ดูสิ ไพ่มันล้อกันตามกันไปเลยกับไพ่ชุด The Key ไหมกันไพ่ตัวตนเห็นไหมคะ จะเลือกใครว่ามา ฉันอยากจะประกาศตัวละ ไม่ว่าคุณจะเป็นบ้านเล็กหรือคุณเป็นบ้านใหญ่อะเรามาลองดูสักตั้งสิ เอาปล่อยวางสิคะคุณขาถ้าเขาเลือกฉันเราไปต่อถ้าเขาไม่เลือกฉันก็ปล่อยมันไป ต่างคนต่างอยู่ในที่สงบของตัวเองนะคะไปเที่ยวดีกว่าใกล้ปีใหม่แล้วไม่สนใจใครนะคะอันนี้นะคะคำแนะนำเป็นประมาณนี้เลยนะคะคุณขาดูสิ ทุกอย่างมันเริ่มต้นได้คุยกันได้ดูสิ The Justice The Fool เพจถือไม้เท้าเห็นไหมคะไพ่ไม้เท้าเป็นไพ่ของพลังงานธาตุไฟเราสามารถเริ่มใหม่ได้คุณขาอีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วเพราะฉะนั้นนะ Energy นี้นะคะขอมอบให้กับ คู่รักที่ไม่เปิดเผยขอมอบให้คู่รักที่แอบรักแอบซ่อนขอมอบให้ครอบครัวที่ไม่อบอุ่นนะคะมาดามไม่ได้มาตอกย้ำหรือมากดจุดของใครนะคะแต่ว่าหากความสัมพันธ์นะคะก็บอกอยู่หัวข้อแคปชั่น รักสามเส้าเราสามคนรักล้วนๆแต่โคตรป่วนเลยเนี่ยนะคะไม่รู้ energy ของใครเพราะฉะนั้นนะคะ คำแนะนำออกมาแล้วอย่างนี้ขอบทสรุปให้นิดนะคะมาดามขอบทสรุปให้นิดนะคะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะฉันทนได้ค่ะสีทนได้ค่ะนะคะ มันจะไปไหนก็เรื่องมันให้มันกลับบ้านมาเถอะนะคะนี่คือคนบ้านใหญ่เสียงมาแบบนี้กลับบ้านมาเถอะนะคะ ส่วนคนบ้านเล็กบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเริ่มต้นใหม่ได้ส่วนไอ้คนตัวกลางเป็นยังไงเนี่ยตัวกลางเป็นยังไงตัวกลางไอ้ตัวกลางต้องเลือก คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะคุณก็ต้องอยู่ในสถานภาพที่ต้องเลือกแต่ถ้าเลือกไม่ได้ปล่อยวางเลือกไม่ได้ปล่อยวางเลยเลือกไม่ได้ปล่อยวางไปเที่ยวเถิดนะคะสมองจะได้โล่งค่ะเดี๋ยวเขาว่ากันใหม่อ่ะขอบทสรุปด้วย บทสรุปว่าอย่างไร บทสรุปบอกว่ามันต้องจบค่ะ The Death ออกมาเตือนคุณขามันต้องจบค่ะ อ่ะ The Death บอกว่ามันต้องจบปีใหม่แล้วฉันไม่ยอมแล้วนะ จริงเหรอไม่ยอมเหรอแล้วใครจะต้องยอมเนี่ยอันนั้นไงทั้ง The Death ทั้ง The Tower คุณดูไพ่สีแหมสุดยอดจริงๆ ขออีกใบหนึ่ง อ่ะมาค่ะและบ้านใหญ่มันก็ชนะ <laughs> บ้านใหญ่ชนะเอาสิ เอาคุณ จะแอบรักแอบซ่อนกันไปถึงไหนเป็นไพ่นี่คุณขา Major Arcana อย่างนี้นะคะ The Death นะคะบอกมาว่าต้องเลือกค่ะ The Tower ออกมาว่า จบเด้อปิดจบปีนี้นะคะฉันไม่ต้องการให้เธอมีเล็กมีน้อย จะกลับบ้านมาดีๆไหมไอตัวกลางนะ นะคะหรือถ้าคุณเป็นบ้านเล็กคุณเป็นกิ๊กอยู่ นะคะ คนที่เป็นตัวเจ้าปัญหาคนที่เป็นตัวสร้างเรื่องสร้างสาเหตุมันอาจจะจบกับบ้านใหญ่แล้วเลือกคุณนะคะเห็นไหมคะเป็นสี่ไม้เท้าโอ้โหดูไพ่ แจ๋วว่าอ่ะไหนดูสิไม่จบค่ะคุณคะ Major Arcana ทั้งนั้นเลยคุณดูสิ เห็นไหมคะสองใบนี้นะคะ The Death กับ The Tower มันจะจบได้ยังไงค่ะมาดามต่อค่ะไพ่ Major Arcana พลังงาน3เดือน6เดือนและมาดามก็อธิษฐานจิตไว้เช่นนั้นขอดูไพ่ Oracle ความรักนิดนึงไม่ว่าจะเป็น Energy ของบ้านเล็กบ้านใหญ่นะคะเพราะมันเป็นรักสามเส้าเราสามคน งานนี้ไม่จบนะจ๊ะคลิปนี้ไม่จบค่ะเดี๋ยวมีมาต่อให้อีกนะจ๊ะเป็นซีรีส์เลยมาดามทำเป็นซีรีส์เลยนะคะ Oracle ว่าไง Oracle บอกว่า Financial and Career ค่ะFinancial and Career เห็นไหมคะคุณขา Financial issue are factor in your love life right now สุดยอดนะ บริหารให้ดีๆนะคะ Financial and Career แปลว่าเคลียร์พลังงานซะถ้าคุณเป็นตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องนี้นะคะ คุณก็ต้องให้ผู้หญิงทั้งสองฝ่ายหรือว่าตัวคุณเป็นผู้หญิงก็ต้องให้ผู้ชายทั้งสองฝ่ายนะคะ จัดการให้อยู่ในที่ในทางให้ดีนะคะไม่ละลานซึ่งกันและกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเพราะ energy นี้นะคะมันเป็นหัวข้อเรื่องรักสามเส้าเราสามคนคุณคะป่วนล้วนๆนะคะ ไม่ค่อยกลัวเลยมาดามอธิษฐานจิตแบบนี้ไพ่ออกมาแบบนี้เลยอ่ะสุดยอดค่ะเคลียร์กันให้ลงตัวค่ะคุณขาเดี๋ยวเรามาต่อกันซีรีส์หน้านะจ๊ะ รักล้วนๆไม่ค่อยกวนเลยนะคะรักสามเส้าเราสามคนมีต่อนะคะบทต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะฝากไว้ให้คิดนะคะคุณขาไม่ว่าคุณจะเป็นพลังงาน ของคนไหนคุณจะเป็นตัวละครตัวไหนนะคะก็เล่นกันไปตามเนื้อผ้าเล่นกันไปตามครรลองนะคะฟังเอาไว้ขำๆค่ะอย่าลืมกด Subscribe ให้มาดามแองเจิ้ลด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมีซีรีส์ต่อไปจ้าสำหรับคลิปกล่องนี้นะคะโอเค เที่ยวอย่างมีสตินะคะเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะคุณจะพาบ้านใหญ่หรือบ้านเล็กไปหรือคุณจะพาใครไปหรือพาตัวเองไปสังสรรค์ไปคนเดียวก็ได้คุณขา โอเค เห็นไหมคะหกดาบ The Chariot ดูแลตัวเองดีๆนะคะรักษาตัวให้พ้นจาก ทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดนะจ๊ะหนีให้พ้นโควิดนะคะคุณขาใส่แมสล้างมือนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาดามไปแล้วค่ะ Energy ของเรามีต่อซีรีส์หน้านะจ๊ะอันนี้ไม่จบนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ขำๆค่ะขอ Subscribe กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะคุณขาที่รักจ๋าสวัสดีค่ะ